สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีและโรงพยาบาลเคียนซาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนารูปแบบการให้บริการผู้ป่วยเพื่อตอบโจทย์ต่อระบบสุขภาพของประเทศไทยในสถานการณ์ New Normal ซึ่งการให้บริการผู้ป่วยในที่บ้านหรือ Home Ward จัดเป็นหนึ่งในรูปแบบบริการใหม่ที่มีการนำเทคโนโลยีมาใช้และเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางโดยมีมาตรฐานการดูแลเทียบเคียงกับผู้ป่วยในโรงพยาบาลเป้าหมายคือจำนวนผู้ป่วยกลุ่มที่กำหนดที่เข้าสู่ระบบการดูแลผู้ป่วยในที่บ้านเพิ่มขึ้นร้อยละห้าและร้อยละความพึงพอใจของผู้ป่วยและญาติที่เข้าสู่การดูแลผู้ป่วยในที่บ้านมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอรัญคามวารีเป็นหน่วยบริการนำร่องในการให้บริการระบบการดูแลผู้ป่วยในที่บ้านร่วมกับโรงพยาบาลเคียนซาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ให้การดูแลผู้ป่วยในพื้นที่โดยชุมชนมีส่วนร่วม สอง ลดความแออัดของผู้ป่วยในหอผู้ป่วยในของโรงพยาบาล สาม เป็นทางเลือกให้กับผู้ป่วยเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตระหว่างรักษา สี่ ตลอดจนลดค่าใช้จ่ายของญาติในการเฝ้าผู้ป่วยที่โรงพยาบาลซึ่งเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเคียนซาได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ให้บริการระบบผู้ป่วยในที่บ้านดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วยโรคเบาหวาน สอง ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง สาม ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง สี่ ผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ ห้า ผู้ป่วยที่ step down ขั้นตอนการให้บริการผู้ป่วยในที่บ้าน Home Ward โดยมีการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง แพทย์พยาบาลเตรียมผู้ป่วยตามกลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง วัน ก่อนส่งเข้าระบบการดูแลผู้ป่วยในที่บ้าน โดยแพทย์เจ้าของไข้ทำการประเมินผู้ป่วย ญาติผู้ดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้าน ระบบการติดต่อสื่อสาร ว่าสามารถเข้าสู่ระบบ Home Ward ได้หรือไม่ และสื่อสารกับผู้ป่วยและญาติเพื่อให้เข้าใจสอง พยาบาลเตรียมอุปกรณ์พื้นฐานให้ผู้ป่วยไปใช้ที่บ้าน ได้แก่ เครื่องวัดความดันโลหิตแบบดิจิตอล ปรอทวัดไข้แบบดิจิตอล เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว เครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลปลายนิ้ว กล้องวงจรปิดแบบไร้สาย เครื่อง Vital Sign Monitor เครื่อง Infusion Pump และอุปกรณ์อื่นๆตามความจำเป็น อธิบายวิธีใช้งานเบื้องต้น พร้อมทั้งลงนามในคำยินยอมที่จะรับการบริการ เภสัชกรแนะนำการใช้ยาสาม โรงพยาบาลจะแจ้งรายชื่อผู้ป่วยที่จะเข้าระบบการดูแลผู้ป่วยในที่บ้าน ผ่านไลน์กลุ่ม ประสานงานเจ้าหน้าที่เพื่อเตรียมรับผู้ป่วยที่บ้าน เมื่อเตรียมความพร้อมที่บ้านของผู้ป่วยเสร็จแล้ว รถพยาบาลจะนำส่งผู้ป่วยไปส่งที่บ้าน สี่ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และผู้ดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน ดูแลผู้ป่วยที่บ้าน ร่วมกับโรงพยาบาล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยผ่านแอปพลิเคชัน Department of Medical Service ผ่านกล้อง ซี ซี ที วี แบบไร้สาย และเครื่อง Vital Sign Monitor ซึ่งจะส่งข้อมูลสัญญาณชีพของผู้ป่วยไปยังแผนกผู้ป่วยในโรงพยาบาลเคียนซาโดยอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ ตลอดจนมีระบบการช่วยเหลือผู้ป่วยเกิดภาวะฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี Spot Map นำทางไปยังบ้านผู้ป่วยเมื่อมีภาวะฉุกเฉินที่ต้องรับผู้ป่วยกลับโรงพยาบาล ห้า แพทย์โทรหาผู้ป่วยอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง โดยผ่านกล้อง ซี ซี ที วี แบบไร้สาย ระบบ Teleconsult หก ทีมบุคลากรจะมีการบันทึกการติดตามอาการผู้ป่วยรายวันลงในแบบบันทึก ไอ พี ดี Paperless เจ็ด เมื่อถึงวันครบกำหนดจำหน่าย แพทย์จะติดต่อกับผู้ป่วยเพื่อประเมินอาการอีกครั้ง สั่งยารักษาต่อเนื่อง และลงวันนัดติดตามอาการ หลังจากจำหน่ายจะมีรถโรงพยาบาลนำส่งยากลับบ้าน และเอกสารสำคัญต่างๆ เช่น ใบรับรองแพทย์ ใบนัดไปให้ผู้ป่วยที่บ้าน และนำอุปกรณ์พื้นฐานกลับคืนโรงพยาบาล บทสรุปผลลัพธ์การบริการสรุปผลการดำเนินงานในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปัจจุบัน หนึ่ง ผู้ป่วยที่เข้าสู่ระบบการดูแลผู้ป่วยในที่บ้าน จำนวน หก ราย โดยแบ่งเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานจำนวน หนึ่ง ราย ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง หนึ่ง ราย ผู้ป่วยติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะจำนวน สอง ราย ผู้ป่วยสโตรกจำนวน หนึ่ง ราย และผู้ป่วยที่ step down โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังจำนวน หนึ่ง ราย ไม่มีภาวะแทรกซ้อนทั้ง หก ราย สอง ผู้ป่วยและผู้ดูแลมีความพึงพอใจในการจัดระบบการให้บริการผู้ป่วยในที่บ้าน พึงพอใจมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม ชุมชนมีบทบาทในการดูแลผู้ป่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ มีการบูรณาการ Integrated Patient Care and Development and Health Link Care ห้า ปรับการดูแลผู้ป่วยเข้ากับยุคสมัยใหม่ หก ผู้ป่วยชุมชนองค์กรพึงพอใจในการดูแล เจ็ด มีการพัฒนาระบบการเชื่อมโยงผู้ป่วยระหว่างหน่วยงาน Primary Care และ Secondary Care โดยใช้ Community Base แปด ไม่มีการ readmit ก่อน ยี่สิบแปด วัน เก้า พัฒนางานให้เกิดคุณภาพ สร้างนวัตกรรมและงานวิจัย